มา สบายดีชาวโลกเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งบุญช่วงเฮือปากเซเนาะ ตอนนี้เฮากำลังขี่รถไปอยู่ได๋ ฝนก็ตกห่ำอีกได๋หั่น มาฮอดนี่ก็รถติดขนาดเนาะ ติดส่ำกาวกาช้างพู้นแล้ว ขี่มาฮอดนี่ใจเฮาก็เต้นวาบวาบโลด โอ้ ขี่ไปขี่มา มาฮอดนะก็มาผากรถไว้ แล้วเฮาก็พากันย่างเลาะกับอ้ายน้องเฮาเนาะ ทีมงานสายป่วนเพิ่นว่า เอ้า บรรยากาศนี่ก็จักว่าดีแฮงใน บรรยากาศอยู่บุญช่วงเฮือนี่มีเบิดได้ของกินของอยากอะ เฮาก็พากันมาย่างเลาะแหละ เลาะหาเบิ่งแนวกินแนวอยาก บ่ว่าจะเป็นบั้งข้าวหลอกข้าวหลามก็มีเนาะ อยู่บุญช่วงเฮือนี่ก็จักว่ามีครบสูตรได้ ผู้แบ่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว บ่ว่าจะเป็นโส่งสลิปเสื้อซ้อน อยากซื้อมาให้ลูกให้เมียก็ได้เนาะ บรรยากาศนี่ก็คนนี่ก็ว่าถือว่าแออัดหลายเด้ คนนี่ย่างบ่ได้ตำกัน มาฮอดนี่ก็มาเชียร์เฮือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ไป ไป พายแดง พายแดงว่าจั่งใด พายเขียวว่าจั่งใด พายแดงว่าจั่งใด พายเขียวว่าจั่งใด เอ้า พายแดงเป็นพายชนะไปเนาะ บ่ว่าจักทีมหยังก็บ่ฮู้เนาะ มาฮอดนี่ก็มาย่างเลาะเบิ่งเนาะ เบิ่งอีหยังบ่ฮู้ มันก็เต้นจักบาดเนาะ มาเต้นจักบาดหนึ่ง มาฮอดนี่ก็มาเห็นอ้ายปานคนหล่อเนาะ คนดังเนาะ แล้วมันก็เห็นอ้ายแนน อ้ายนัทนาลีนะ แล้วก็อ้ายสายฝนคนหล่อเนาะ เพิ่นมาขายไฟเบอร์ ขายเครื่อง ขายครีม ขายของเพิ่นนั่นแหละเนาะ แล้วมาเจอลูกอยาก ลูกอยากบัดนี้เนาะ เพิ่นมาขายเครื่องเนาะ เข้ามาเนาะ ฮอดนี่ก็มาเจอเนาะ มาเจอกับเจ๊มองเนาะ เจ๊มองคนงามเนาะ เพิ่นก็สวัสดอกสวัสดีเฮาอยู่ เพิ่นก็ว่าเนาะ เพิ่นก็ย่องเฮาว่าหล่ออยู่ มาฮอดนี่ก็มาเจอ เอ้า เอาอีหยังของมันนี่ มันเต้นอีหยังของมันนี่ บักอันนี้นี่ เอ้า เอ้า มันบ่แม่นแล้วเด้นี่ มันบ่แม่นแล้ว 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 เอ้า มันเฮ็ดอีสังหั่น เอ้า มา เอ้า มันเฮ็ดอีสังแนวนั้นหั่นนะ เอ้า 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 เอาแล้ว บักอันนี้กูเริ่มบ่เชื่อใจมันแล้วนะ มันหลอนแท้ๆนะ กูว่านี่นะ พุ้น ใส่ซอสก็ยังใส่บ่เป็นนี่ เอานี่ออกก่อน กูจั่งว่าแหละ โอ้ นี่แหละบ้านนอกเข้าในเมืองเนาะ เฮ็ดอีสังก็บ่เป็น พุ้น ใส่บ่วงก็ยังบ่เป็น จะเบิ่งหั่น ตักบ่วงก็บ่เป็น ต้องได้บอกได้สอน โอ้ เฮ็ดอีสังก็บ่เป็น แนวนี้กินข้าวเปียกเติมพลังกันเนาะ กินเฝอนี่ก็ยุบหนึ่งจักว่าเบิดเด้เนาะ ซดบาดเดียวนี่ก็ว่าเบิดได้ ถ้วย 50 นี่ จะเข้าใจอีหลี มึงเอาอันนี้มาให้กูนี่หลายแท้ หมากพริกนี่ใส่กูสิบ่ขาดบ่หือ กระเพาะกูสิบ่ซอดบ่ เอาพริกมาหลายปานนี้นี่ฮะ มานี่ก็มันแน่ ใส่กันจักบาด บึด เจาะ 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 อะเปาะ อะเปาะ อะละ เจาะ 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 อะเปาะ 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 ตังตะกำปัง ตังตะกำปึง เยาะ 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 เฮ็ดนำเบิด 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 หลังจากที่เฮาเต้นเมื่อยก็มากินกะแล่มเนาะ มากินกะแล่ม โอ้ บ่แม่น มากินไอศครีม ไอติมเนาะ บ่แม่นกะแล่มเด้อ ไอศครีม ไอติม แซ่บ เลียบาดหนึ่งก่อนแรบนี่ บัดนี้ก็มาย่างเลาะกันอีกเนาะ มันก็ใกล้สิค่ำแล้วก็ใกล้สิมืดได้บัดนี้ ค่ำมาก็สิบ่เห็นฮุ่งได้อ้าย แม่นหยังบางอย่างนี่ โอ้ หัวใจเกือบเฮาเป็นวินได้ เกือบหัวใจเฮาเป็นวิน มา มาບ່ອນນີ້ເຮົາກໍມານັ່ງເຊຍບຸນຊ່ວງເຮືອ ເຊຍຊ່ວງເຮືອລອບເດິກ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ລອບຊິຄ່ຳເນາະ ລອບຊິງຊະນະເລີດເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ຄົນຕົບມືຫຼາຍ ຂ້ອຍກໍເລີຍວ່າຂອບໃຈ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເບິ່ງແລ້ວ ເຮົາກໍມາຊັດປຸງເປົ້າຫຼຽນຈັກບາດສອງບາດ. ເອົ້າ ຊັດລູກແລກນີ້ກໍຖືວ່າຖືກເນາະ ຊັດລູກທີສອງນີ້ບໍ່ຖືກ ບໍ່ໄດ້ແດກຫຍັງຊ້ຳເລີຍເນາະ ເບິດເງິນ 50-60.
ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ.